ทุกวันนี้ทำไมหลายๆคนต้องออกไปนั่งที่ร้านกาแฟ ทำไมหลายๆคนอยากจะออกไปนั่งตามร้านคาเฟ่ ก็เพราะว่าเราทุกคนต่างโหยหาธรรมชาติ เราอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับพื้นที่สีเขียว อยากอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกรีแลกซ์ รู้สึกผ่อนคลาย แต่มันจะดีไหมถ้าเรามีบรรยากาศ คาเฟ่บรรยากาศชิลๆแบบนี้อยู่ในบ้านของเราเอง มันอาจจะทำให้ใครหลายๆคน อยากจะกลับบ้านเร็วขึ้น อาจจะทำให้ใครบางคน อยากจะออกจากที่ทำงานให้เร็วขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้มาสัมผัสบรรยากาศชิลๆแบบนี้ในบ้านของเราเอง ตื่นนอนตอนเช้าเราก็จะออกมาพบกับความสดชื่นแบบนี้ได้ทุกวัน มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นวันพักผ่อนของเราทั้ง 365 วันทีเดียวเลยนะทุกคน สำหรับบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 4 คัน ทุกคนลองดูโรงจอดรถสิ จอดรถได้ถึง 4 คันเลยนะ บ้านหลังนี้ เขาทำเอาไว้โล่งโปร่ง ดูแล้วไม่อึดอัดเลย ทำเป็นสไตล์เหล็กแปรคู่ก็ดูสวยงามดีนะ วัสดุที่ใช้มุงหลังคาก็เป็นไวนิล ซึ่งข้อดีของวัสดุไวนิลเนี่ยก็จะทำให้บ้าน เย็นมีน้ำหนักเบา แล้วก็ เหมือนกับมี UV ในตัว ซึ่งเป็นเหมือนฉนวนกันความร้อน เวลา แสงแดดส่องเข้ามา มันก็จะสะท้อนออกไป ก็จะทำให้บ้านเราไม่ร้อน ในส่วนของข้อเสียของเขาก็มีนะ ไม่ใช่มีแต่ข้อดีอย่างเดียว ข้อเสียของไวนิลก็จะ ราคาสูงกว่าวัสดุอย่างอื่น แบบเยอะๆเลยแหละ ส่วนกระเบื้องที่ใช้ ตัวนี้กระเบื้องที่ใช้เขาก็เป็นกระเบื้องพอร์ตเลน ซึ่งกระเบื้องแบบนี้เนี่ยเป็นกระเบื้องที่ใช้ปูโรงจอดรถโดยเฉพาะเลย เท่านั้นยังไม่พอนะ ในส่วนของด้านหลังบ้านเนี่ย ทำหลังคาคลุมออกมาเต็มพื้นที่แต่ก็มีเว้นระยะถอยร่นเอาไว้นะ เป็นวัสดุไวนิลเหมือนกัน ติดรางน้ำเอาไว้ให้พร้อม เวลาฝนตกก็ไม่ต้องกังวลว่าจะกระเด็นไปบ้านเพื่อนบ้าน กระเบื้องที่ใช้ปู ก็ออกเป็นลายสไตล์ไม้ๆก็จะทำให้เรารู้สึก ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น สำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เม้นมาใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบ้านบรรยากาศแบบนี้อีกเรื่อยๆ ประตูทางเข้าบ้านก็เป็นประตูไม้บานใหญ่ เปิดออกได้กว้างสองฝั่งเลยนะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะนำเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเข้ามาบ้านได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกัน เข้ามาในบ้านพื้นสเปคก็จะเป็นการปูกระเบื้อง ผนังฉาบเรียบทาสีขาว ติดสวิตช์ติดปลั๊กสำหรับวางทีวีเอาไว้พร้อมใช้งาน ด้านบนในส่วนของฝ้าก็จะติดเป็นไฟดาวไลท์เอาไว้ ครบ คือเข้ามาในบ้านหลังนี้จะรู้สึกถึงความโล่งๆนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างของเขาหน้าต่างเยอะเลย ข้างบ้านหลังบ้านประตูด้านข้างบ้านเนี่ยเปิดออกไป ด้านข้างบ้านนี่เปิดออกไปได้กว้างเลย ข้างบ้านก็จัดสวนปูหินทางเดิน เอาไว้ดูดีเลยแหละ มีชุดโต๊ะรับประทานอาหาร ให้ด้วย อันนี้เป็นชุดใหม่เลยนะ ครัวชุดนี้เป็นชุดครัวชุดใหม่เลยนะ มี ในส่วนของอ่างล้างจาน2หลุม ติดเตาแก๊ส2หัวเอาไว้เรียบร้อยพร้อมใช้งานมีปลั๊กเปิ๊กอะไรเรียบร้อยหน้าต่าง2ฝั่ง มีที่เก็บของวางช้อนวางอะไรให้ด้วย อันนี้ก็ไว้สำหรับวางเป็นเตาไมโครเวฟ ตู้แขวนไว้สำหรับเก็บของได้เยอะ สวยใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็เดี๋ยวนี่เป็นประตูที่เราจะเปิดออกไปประตูลานซักล้างหลังบ้าน ดูหลังคาเป็นหลังคาไวนิลคลุมออกมา มีปั๊มน้ำถังน้ำ ตัวนี้เป็นขนาด 1,000 ลิตรแถมให้ด้วยอันนี้เป็นชุดใหม่นะทุกคน ปั๊มน้ำของเขาเป็นฮิตาชิ ขนาด250 วัตต์ จริงๆนี่ ผมก็พูดบ่อยแล้วนะเนี่ยสปอนเซอร์จะเข้าบ้างก็ดีนะ เดี๋ยวพาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำข้างล่างมี1ห้องข้างบนมี1ห้อง ห้องน้ำข้างล่างนี่ปูพื้นกระเบื้อง ให้ใหม่หมดเลยนะรวมถึงผนังก็ปูขึ้นไปจรดฝ้าเลย ติดสุขภัณฑ์ใหม่ สุขภัณฑ์ก็เป็นของอเมริกันสแตนดาร์ด มีกระจกเงาอ่างล้างหน้ากระจกใหม่ สไตล์เขาดูดีนะเป็นออกไม้ๆหน่อย อันนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันได ที่เราจะวางเก็บของเก็บของจุกจิก ในนี้ได้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีไหม เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ห้องนอนใหญ่กัน คือห้องนอนใหญ่ก็คือจะได้ ฝั่งหนึ่งของบ้านเลยทั้งหมดเลยบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะ ตัวของตัว master bedroom เนี่ยเขาจะมีระเบียงที่เราเปิดออกไปใช้งานได้จริงเนี่ยระเบียงก็กว้างเลย มองวิวด้านหน้าบ้าน วางเตียงขนาด king size 6 ฟุตได้แบบสบายๆนี่ก็ ติดปลั๊กเอาไว้สำหรับติดตั้งทีวีไว้ให้ ห้องน้ำ ด้าน จะพามาดูห้องน้ำ จริงๆห้องน้ำข้างบนมันจะมีอยู่ห้องเดียวนะ เราจะใช้แชร์กันทั้งหมดทั้ง3ห้องเลย ห้องน้ำข้างบน มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ให้ เข้ามาดูห้องนอนสอง นี่คือขนาดความกว้างของห้องนอนสอง ก็คือจริงๆใกล้เคียงกับห้องนอนหนึ่งนะเพราะว่าวางเตียง king size ได้ มี bay window ไว้ให้นั่งเล่น ได้ด้วย ติดแอร์ไว้ให้ด้วย แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ใหม่นะเป็นแอร์มิตซูสลิมขนาด 15,000 BTU ตัวนี้ ของใหม่ ติดไว้ให้เลย เดี๋ยวมาดูห้องนอนที่3กัน ห้องนอนที่3นี่คือขนาดของห้องนอนที่3ที่จริงถ้าสมาชิกในบ้านนี้ไม่เยอะสมาชิกในบ้านของเราไม่เยอะห้องนี้เราก็อาจจะใช้เป็นห้อง ทำงานห้องอ่านหนังสือห้องดูหนังห้องฟังเพลงห้องอเนกประสงค์ แล้วแต่เราเลย แต่ถ้าจะเป็นห้องนอนก็วางเตียง6 ฟุตก็ยังวางได้นะ มีหน้าต่างสองฝั่งเปิดระบายอากาศเปิดรับแสงธรรมชาติเข้าได้ แล้วก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Future Home เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านดีๆชิลๆสวยๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ